เราอยู่ที่สนาม Pistol Station นะแล้ววันนี้เราอยู่กับเขาครับเพิ่งมาเล่นครั้งแรกครับ Giffy Freedom นะครับกับ DB Big Head นะครับ โอ้โหเต็มหน้า ตีโดน แสงกลับมา โอ้ยขอโทษขอโทษโอ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพ่อก๊อฟครับก๊อฟฟาเธอร์ครับ วันนี้เราอยู่ที่สนาม Pistol Station นะ วันนี้เราก็มากับเพื่อนๆมากมายครับ อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเตรียมอะไรกันบ้างครับไป ครับพี่แชร์ครับบอกกระบอกนี้กระบอกใหม่ล่าสุดเลยไหมครับ
ครับปืนใหม่ครับ
แนะนำหน่อยครับ
คิรินครับเป็น bolt action นะครับเห็นไหมครับ เป็น bolt action
ผมสาย sniper ตัวยงเลยนะ
ใช่เป็นสาย sniper ตัวยงเลย นะครับอ้าวกระสุนหมดแล้วเดี๋ยวโอเคนะครับ ก็ยาวๆเลยใช่
ขอชื่อรุ่นอีกทีครับ
คิรินครับคิริน
คิริน โอเคครับ
คิรินคือกิเลนครับกิเลน
อ๋อ โอเคครับปืนไหนจะเป็นปืนคู่ใจของ
นะครับ
Galaxy Dog ครับวันนี้
คราวที่แล้วเราโดน Phoenix ไปเยอะครับ คราวนี้เรา Phoenix มา
อ๋อ
แก้บ้างครับใช่
เราก็มาเป็น Phoenix ครับ
นะครับ มีเลเซอร์นะครับสำหรับ
มีเลเซอร์ด้วย
ใช่เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นไฟฉายได้ด้วย
จุด reload กระสุนครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
พัตเตอร์ครับ
อ๋อพัตเตอร์มากับแพตตี้
ค่ะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ปืนไหนครับแพตตี้วันนี้ โอ้ Nexus Pro มาเลยนะโอ้สวัสดีครับ
ก๊อฟสวัสดีครับ
บอสปืนอะไรครับวันนี้ โอ้โห
วันนี้ลิซซี่โลหะครับ ทั้งตัวกับเหมือนเดิมโลแฮมเมอร์
อันนี้ครับคือสิ่งที่เราต้องระวังครับ นี่คือ
จะระวังผมทำไมสนามแคบ
ปืนประจำตัวเขาเลยนะ มันแคบแต่คุณไม่ออกมาไง แล้วโผล่มาแต่ปลายกระบอกนี่ผมก็กลัวแล้ว แล้วก็มากับนี่ครับ คู่หูประจำกายพี่เดียวแมดมอส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังไงครับปืนนี้จะเอากระบอกไหนมาพังอีกครับ
โอ้โหนี่คือเป็นไอ้นี่แล้วใช่ไหมอันนี้ใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้ตัวเดิมตัวเดิมไม่พังแหม
เอาไม่พังตัวนี้สวยอ่ะ
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
นี่ชื่อรุ่นอะไรครับเนี่ย
เพราะว่าซี่ครับแต่เป็นตัวธรรมดา standard ตัวนี้ค่อนข้างถูกอยู่แล้วก็ใช้ได้ดีมาก
อ๋อ สวัสดีครับเราอยู่กับนายสเตชัน
สวัสดีครับ ชื่อเอสครับนายสนาม Pistol Station สนามบริการปืนพกครับ
นี่ก็คือคนที่จะดูแลเราในวันนี้นะครับ ใครสนใจนี่ครับสนามนี้ มือ sniper คราวที่แล้วเราโดน
ได้ครับ
sniper กระบอกนี้เก็บไปนะฮะวาคิลี่ตัวโปรด
ใช่ครับ ตัวเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ใช่ เขาบอกว่าวิรนัทจริงหรือเปล่าฉายาคุณ
จริงครับผม
จริงนะโอเคครับโตไปละ ปืนดู แล้ววันนี้เราอยู่กับเขาครับเพิ่งมาเล่นครั้งแรกครับกิฟฟี่ฟรีดอมนะครับฉายากับ DB Big Head นะครับ วันนี้มากับปืนอะไรครับอุ้ย
นี่ฮะเป็นตัวใหม่ฮะ Dark Zone Pro ฮะ MK
ใหม่ ล่าสุดที่ยังไม่มีใครเห็นใครใช้เลยนะ
1.2 ฮะ
ความแรงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
200
200 up เลยเหรอโอ้สุดยอดเดี๋ยวรอดูครับ
ครับผม ครับผม
เหมือนเดิมครับมากับปืนคู่ใจครับ V6 ครับ ก็จะใช้สลับกับตัวลิงก์นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ วันนี้ถ้าเล่นระบบชาร์จจะใช้ลิงก์นะครับ ถ้าเล่นระบบ auto จะใช้นี่ V6 ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะมันแค่ไหนครับต้องไปดูกันว่าเราจะคิวหรือโดนคิวเยอะกันครับ ไปดูกันครับ ครับตอนนี้นายโดเนชั่นกำลังแนะนำเรือครับ แนะนำสถานที่ครับ
หนึ่งเวลาอยู่พื้นที่นี้คือพื้นที่ safe zone ผมไม่อนุญาตให้ยิงปืนเลยแม้แต่นิดเดียวเอานิ้วออกนอกกายไว้ถ้าจะ test ปืน test ข้างในสนามเท่านั้นถ้าจะยิงลองยิงเล่นแบบซ่อมหรืออะไรเงี้ยต้องไม่มีลูกกระสุนเท่านั้นแต่ถ้าผมเห็นว่ามีลูกออกอาจจะโดนใบเหลือง
โอเคครับเดี๋ยวเราพร้อมลงสนามครับทีมกอล์ฟฟาเธอร์ลงทีมแรกครับพร้อมไหมครับบีบิ๊กเฮด
พร้อมครับผม ซูเซเว่นครับ
เป็นไงครับ ครั้งแรกในการเล่นเป็นไงคุณกิฟต์รู้สึกไงครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากครับผม
ตื่นเต้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวคุณโดนนัดแรกคุณจะหายตื่นเต้นครับผมไป อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นนะเข้าไปแล้วมันดัก
โอ้โหเต็มหน้าแทนตรงนี้ตรงนี้ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนเขาซุ่มเขาซุ่ม โจน ชาร์จพี่ชาร์จลองยิงดูก่อน ดูให้นะ ตีโดน เกมแรกก็เราก็ชนะไปครับปลดล็อกไหม
เหนื่อยครับแต่ก็ยังไม่โดนใครโดนยิงไปสองเม็ด
คิวใครมั่ง
ไม่คิวเลย
คิวโดนคิวสอง บอกเลยว่ามันมากคือทีมนั้นเขาก็มาดีมากนะแต่ว่า
มาดีผมโดนหนึ่ง
อาจจะแบบ
headshot
ผมโดนเข้าที่หน้าประมาณ2 ครั้งเอ้ยหน้าอันนึงแล้วก็แขนอันนึงเขาถือว่ามาดีครับใช่ครับ
พี่แบงค์เนี่ย เข้ามาเก็บสอง
เก็บมาสี่เลย
มาเงียบๆเอาเหรอ
ตานั้นอ่ะสี่มาสองแล้วก็ไปสอง
เอาเหรอ
แล้วตอนแรกต้องบอกว่าเราออกไม่ได้เลยนะเขามาปิดขนาดนั้นนะ
หลัง
เดี๋ยวครับ
ครับ
ดีครับดีครับยังไงครับวันนี้
วันนี้นะครับ
คือคุณยังเป็นสโลแกน
ยังสโลแกนเดิมครับแต่เพิ่มสโลแกนครับ
คือ
นัดเช้ามาบ่ายครับ
โอเคครับ ที่ข้างผมก็มีตากล้องคนหนึ่งเข้าไปเป็นตากล้องเลยไม่ยิงใครเลย เอาไปดูลาดราวก่อน
จะไปสอง
ฮะ ฆ่าเขา สองครับเราจะเจอกับทีมกะจีครับก็คือเป็นทีมที่เขาบอกว่าเขาบอกโหดเลยนะทีมนี้เราต้องดูว่าเราจะใช้กลยุทธ์ไหนไปสู้กับเขาเนาะ แบงค์ดูดิแบงค์ อุ้ยเหี่ยวโคตรแม่น โดน มันมา เฮ้ย เฮ้ยยังไงนะ
แต่เดียว
อุ้ยตายคนเดียวแล้วฆ่ากี่ตัว ฮะ โอเคครับเมื่อกี้เสมอกันครับก็คือเราไม่รู้กติกาถ้ายิงข้างเดียวกันก็ตาย
นั่นน่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องยอมเสียเพราะเป็นกฎ เราไว้เรียนรู้ครับว่ายิงข้างตัวเองไม่ได้
เหนื่อยมากเลย
ทีมกะจีครับแต่ดูแล้วไม่น่าเชื่อกะจีนะ คือโหดมาก คือโดนยิงโดยที่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอ่ะอันนี้สุดยอดมาดีมาก โอเคครับเกมที่3ครับเราจะเจอกับทีมพี่เดียวครับเดวิลแมทมอร์ดครับ
ครับผม
ครับ
ผมจะ3 คิวครับ
โอเคครับแล้วตายอ่ะ
ตายไม่นับไม่เอาเลยครับ
อ๋อไม่ตายเลยนะ
ไม่ตายเลยครับ
โอเคครับ
ขอเซ
ไป ดูตาในดูตาใน ขอโทษขอโทษ โดนไหมครับโอเค แบง มีตัวซ้ายตัวนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่อ้อมไป โดนครับ โดน โดนครับ ทีเดียวจบหลัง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 ตัว โดนครับ โอ้โดนครับ โอ้โห ที่เราก็เก็บชัยไปตอนแรกผมนึกว่าขาดแต่ว่าถือว่าสูสีนะชนะไป 14-12 บอกแล้วเกมวันนี้เป็นเกมมิตรภาพนะครับ
ใช่ครับ ครับใช่ ครับผม ครับ
ทุกคนก็คือสนุกในเกมมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็รู้แพ้รู้ชนะก็จบเกมจับมือกันผมชอบบรรยากาศนี้มากครับสุดยอดครับแล้วก็ ชื่นชมผู้คุมนะก็ดูได้ทั่วถึงดีนะครับ
ครับผม
ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาอยู่แถวนี้นะครับ ต้องพูดให้เขานิดนึงหนุนเขาเดินไปนู่นแล้วก็แอบฟังนะครับชมเขาหน่อยอ๋อไม่ใช่ดีดีครับดีครับ คลิปอย่างมาให้ข้างเดียวกูดิ แสงกลับมา โอ้ยขอโทษขอโทษโอ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ โดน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  โอ้ โดน โอ้ โอ้โดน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  อุ้ย โอ้ยดีนะ ไม่โดนเหรอ ครับ
พ่อก๊อฟอยู่มันโอ้โห3-4 คน
หมดแม็กเลย กลัวตายไงกลัวไม่โดนไม่ใส่ไป เราก็เล่นกันจบเรียบร้อยครับเป็นไงครับวันนี้มันไหมครับ
โคตรมันโคตรได้ครับเหนื่อยเหมือนเดิมแล้วก็ได้เล่นแบบเกมแบบ
ได้ไหม
ถือว่าดีนะต่อเนื่องดีฮะ
โอเควันนี้ก็ถือว่ามีการหยุดระหว่างเกมน้อยมากแล้วก็ ถือว่ารันเกมได้ดีวันนี้
รันเกมได้ดี
ทุกคนก็เล่นสนุกครับก็จบเกมไปด้วยมิตรภาพดีๆครับวันนี้ คราวหน้าไม่น่าจะมาแล้ว ขอโทษนะที่พามาโทษทีกิฟ
ผมมาอยู่แล้ว
ฮะ
ผมมาอยู่แล้ว
โอเคครับก็สนุกสนานครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้
ครับ
ก็สนุกครับแล้วก็ถ้าใครอยากมาก็เข้าไปในกลุ่ม Nerf Thailand นั่นนะครับเดี๋ยวเราเอาเข้ากลุ่มมานะครับก็จะมีการ ประกาศอีกทีว่าจะแข่งกันอีกทีหรือว่าเล่นกันวันไหนนะครับแต่ว่า ถ้าอยากมาก็มาแจมกันสนุกแบบในคลิปนี้ครับรับรองมันแน่นอนครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ Godfather.